สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผม เอามาแล้วมาแล้ว เสียงแจ๋วๆมาแล้วเด้อพี่ๆเด้อ มาแล้วนะครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับในคลิปนี้น้องก็จะมีแนวทางเอามาฝากพี่ๆ เอามาให้พี่ๆ เอาไปไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผม น้องก็จะมานำเสนอแนวทางเลขเด็ดนะครับผม ของหวยน็อกแชมป์อีกชุดหนึ่งนะพี่ๆเด้อ ที่สถิติก็น่าติดตามกันอยู่นะครับผม ของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับผม เอา แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่ 16 เด้อพี่ๆเด้อ ให้มาเบิ่งของงวดวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมากันก่อนเนาะพี่ๆเนาะ นี่เห็นบ่ครับผมนี่ ให้ 1 ให้ 5 ให้ 6 มาเนาะพี่ๆเนาะ งวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับผมนี่ 6 นะครับผม เข้าอยู่เด้อ 66 นะพี่ๆครับผมนี่ เข้าตัวเบิ้ลเห็นบ่ครับผม ชุดกันตัวเบิ้ลเห็นบ่ครับผมนี่ เข้าอีกแล้วนะครับผม งวดนี้เข้าตัวเบิ้ลนะพี่ๆเด้อ นี่ ตัวเด่น 6 กับเข้า 6 นะครับผมนี่ จับคู่ให้เห็นบ่ครับผมนี่ 61 62 63 65 นะครับผม แต่ว่าเข้าชุดเบิ้ล 66 นะครับผม หวยซองน็อกแชมป์ชุดนี้นะครับผมเนาะ พี่ๆหลายท่านก็ถามหากันอยู่งวดที่แล้วก็ได้เนาะพี่ๆเนาะ งวดที่แล้วผมก็บ่ได้มาลงให้ก็น่าเสียดายอยู่นะครับผมเนาะ พี่ๆถามหากันอยู่ ผมก็ได้ลืมนะครับผมเนาะ ถามหากันอยู่ หวยน็อกแชมป์ชุดนี้ก็เพิ่นก็อยากติดตามกันอยู่ เอา สำหรับในงวดนี้เด้อพี่ๆเด้อ จัดมาให้แล้วนะครับผมเนาะ งวดที่แล้วขออภัยหลายๆนะครับผม ลืมนะครับผมเนาะ ผมลืมมาให้นะครับผม ก็คอมเมนต์มาถามผมอยู่ ถามผมหลายอยู่นะครับผม จะได้หวยน็อกแชมป์ ผมก็ได้ลืมไปนะครับผมเนาะ ยากนำงานก็หลายนะครับผมเนาะ ได้ลืมซ้ำ เอา ตามนี้นะครับผม มาแล้วเด้อพี่ๆเด้อ สำหรับในงวดนี้นะครับผม จัดมาให้แล้วนะครับผม งวดที่แล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผมนี่ เอา งวดนี้จัดมาให้แล้วนะครับผม หวยน็อกแชมป์นะครับผมเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 เด้อพี่ๆเด้อ นี่นะครับผม ตามนี้นะครับผมนี่ ชุดวินนะครับผมเนาะ ชุดวิน 4 ตัว 3 ตัวกับ 4 6 7 เด้อพี่ๆเด้อ 4 6 7 นะครับผม งวดนี้ นี่ เด่น 4 ด้วยนะครับผม งวดนี้เด่น 4 นะครับผม งวดนี้จับตาดูเด้อพี่ๆเด้อ 4 นี่เด่นหลายมากนะครับผม เล่นมาหลายสำนักนะครับผมเนาะ นี่งวดนี้จับตาดูให้ดีๆ งวดนี้ 4 นะครับผมเนาะ ลองเบิ่งว่านะครับผมนี่ เห็นบ่ จับคู่มาให้เด้อพี่ๆเด้อ จับคู่มาให้นะครับผมนี่ อยู่ในสี่เหลี่ยมนี่แหละ นี่ชุดเน้นเพิ่นนะครับผมเนาะ 42 43 44 47 แต่ว่า 44 กับ 42 นี่เพิ่นเน้นนะครับผมเนาะ นี่ก็ 62 64 เด้อตัวเน้นนะครับผม 72 74 นะครับผมตัวเน้นนะพี่ๆเนาะ เอาชุด 3 ตัวเห็นบ่ครับ ชุด 3 ตัวก็ 742 744 462 764 972 974 นี่ เอาชุดเบิ้ลนี่อีกแล้วนะครับผม ชุดเบิ้ลนี่ให้ 44 66 77 เด้อพี่ๆเด้อ 44 66 77 นะครับผม เอาตามนี้นะครับผม ท่านใดที่รอติดตาม ท่านใดที่ขอกันเข้าไว้นะครับผมเนาะ ในชุดนี้ก็เอามาน้องมาลงให้แล้วเด้อพี่ๆเด้อ ชุดนี้นะครับผมเนาะ ในคลิปนี้น้องมาลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อมักชุดใดอยากได้เป็นแนวทางเป็นเสี่ยงโชคเอาไปไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันก็ลองเบิ่งนะครับผมมักชุดใดชอบชุดใดก็ได้นะพี่ๆเนาะรู้สึกว่าซีเด้อพี่ๆเด้อจับตาดูให้ดีๆงวดนี้นะครับผมว่ารู้ไม่รู้จะมาไหมนะครับผมเนาะดังมากนะครับผมเนาะดังมากดังหลายสำนักก็มี4นะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อนะครับผมเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะน้องมาลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้น เขาบ่เข้าก็บ่ว่ากันเด้อพี่ๆเด้อทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีเขามีหลุดกันให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมมันๆโชคดีปังๆแห้งๆลำๆด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอบคุณครับผม